เป็นไงล่ะบอกแล้วให้สคริปต์ให้สคริปต์ นี่ฮะ
ของแท้ของแท้
ของแท้ อุ้ย
ขวา
เอาไงกันทีเนี้ย เดี๋ยว
วิ่ง สกิปสแคป
เนี่ย มันเอามาเดินตีบนฝั่งครับ ชาวสำนัก Bigass โดนอีกแล้วเป็นไงไซส์เป็นไง โคตรใหญ่เลย โอ้ย เดี๋ยวใจเย็นคุณรถใจเย็นเอา gripper ก่อนโอ้ย เอาอีกแล้วเจ้าสำนัก อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเสร็จแล้วมันเสร็จแล้วมันเสร็จแล้วใจเย็นโอ้โหตัวนี้ไซส์4ไซส์5นะ โอ้ยดำปีเลย ฮะ
ใช่มันมากัดตรงนี้เลยเมื่อกี้ กัดตรงนี้เลยอ่ะ
เนาะ เอาอีกแล้วครับเจ้าสำนักใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยไม่ทะลุด้วย ถือต่อถือต่อ ถือต่อ
โอ้โห เห็นไหมเนี่ย
เสร็จแล้วมันเสร็จแล้ว
โอ้โห
มันเสร็จแล้วมันเสร็จแล้ว
โคตรใหญ่อ่ะ ไม่ โอ้ my god โอ้สุดยอดเลย
สายเปล่าอีกแล้ว
ไต่เป่าไต่เป่าไต่เป่าจัดไปครับผม
โอเค
โอ้โห
เดี๋ยวดูครับประกาศอะไร
ดูสิ
Bigass
แอป4 นิ้วครับผมแจม
4 นิ้วนะครับ โอ้ย
โอ้
ดูว่าชะโดน่าจะเป็นไซส์5ไซส์6 แล้ว
ย แม่งโคตรใหญ่เลย ใหญ่มากใหญ่มาก เปลี่ยน
โอเคโอเค
โอ้
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเจ้าสำนัก Bigass ไอตัวนี้ยังไม่ไปไหนเลย มาอีกแล้ว ไงสายเปล่าเป็นไง ของจริง และไอ้พวกที่ขำผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะคิดค่าเรือแพงๆเลย <laughs> ยิ่งไอ้ทีมงานแบมบูกับเอ็กเจนเนี่ย ผมบอกเลย กัดขึ้นมา มาโอ้โหไม่หนีกันเลย ดำปีหมีควาย คลิปนี้อาจจะ ปลา เล็กกว่าหน่อยนะตัวนี้ ตัวนี้เล็กกว่าแต่ว่าถือว่าโอเคอ่ะ โอ้
ยักษ์สีดำเอาแย้ว
รอบนี้ Bigass สีดำนะครับ
โอ้สุดยอดเลยกินในป่าเนี่ยป่าไผ่เนี่ย ทะลุป่ะ
โอ้โหเบียดกันนี่ว่า
เจ้าแม่เจ้าเอ้ย
โอ้เบียดกันเลย ปลา เหมือนจะใหญ่กว่าด้วยนะ
โอ้โหพ่อแม่เอ้ย
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าว่ะตัวนี้ท้องด้วย
โอ้โหสูสีสูสี
ดูเหมือนจะเล็กกว่าแต่ไปมาใหญ่กว่า
โอ้โห สูสีสูสี
นี่ครับ
ป๊าบ
แบบไร
ไป
Bigass 4 นิ้วสีดำนะครับตัวนี้สีขาว
โอ้โห
แน่นอนเลยเจ้าสำนัก
ไตเปานะครับไตเปา
โอ้ เหนื่อยบางทีผมก็เหนื่อยนะ